มายัง
เลาะหาเห็ด
สวัสดียามเช้าพี่น้องครับ มื้อนี้มายามตรงแต่เช้ามาอยู่หลังจากเมื่อวานฝนตกครับแล้วเพิ่นมาใส่ตรงไว้ก็เลย มายามยามเช้าเมื่อคืนก็ยามไปเมื่อวานยามไปสามรอบไปละนี่น้ำบกเลยครับพี่น้องเมื่อวานนี่เต็มสานี่ได้นี่ ว้า โอ้บรรยากาศยามเช้าอย่างสดชื่นเลย ฟ้าหลังฝนจนไงพายุโจมตีครับ ตกมาหลายมื้อเลยแต่มาจากโคราช ตกเรื่อยๆมาแต่ว่าแห้งเมื่อคืนนี่เมื่อวานมื้อนี้เพิ่นใส่ด่างบ่ได้เด้น้ำมันไหลแห้งนี่ก็สิใส่ได้เด้นี่ นี่ก็มาต้องขึ้นได้อยู่น้ำไหลครับนี่ เมื่อวานลวดไปพี่แล้ว นี่ก็ลวดไปพี่ แห้งแล้วแห้งแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งตรงมันจะได้หลายบ่มื้อนี้ปลา นี่ในน้ำมี
ในน้ำมีป่า
ในน้ำมีปลาในโคกมีเห็ดนอกจากมีปลาก็มีเขาพร้อมเลยพี่น้อง
เขา
นี่นะ
เป็น
ออกห่วงแล้ว นี่ธรรมชาติของ มนุษย์เนาะ มีเขาก็ต้องมีกับ กินคู่กันไปนะ สุดยอดมาก นี่คือโคก โคกน้องนา โคกต้องพูดละมาเฮ็ดนี่เอื้อนโคก มีนะ นั่นน้องอยู่นั่น <laughs> น้องสะ เอ๊ะเมื่อวานมึงนี่ไหลครับมึงนี่ นี่ปกติมึงนี่ ประเด็นถนน นี่ตัดนี่พี่สาเฮ็ดไปพุ่น ปกตินี่เป็นขั้นแท้น้ารถมาว่าอะไรได้นี่ หลังจากฝนตกมาแห้งนี่น้ำทางนี่ขาดหมดเลยตะเกาเนี่ยมึงนี่ขาดอยู่ว่างกลางนี่ ว่างนี่ขาดประจำเลยเนี่ยแถวเนี่ย เป็นโศกเลยก็น้ำมาระดับนี้บ่เหลืออ่ะ นี่เป็นเฮ็ดคูถนนใหญ่วันนี้มีหญ้ามีหยังขึ้น ก็เลยในตานน้ำได้บ่ขาด นี่นะ คูนี่ ยังเหลืออยู่ครับน้ำยังเหลืออยู่นี่ นี่ตาน้ำย้อนสิไหลมาจากอู้โค้งลงตรง ตัดไปนี่ นี่ยังเหลืออยู่ น้ำยังใสเลยพี่น้อง น้ำยังใสเลย แต่ว่าน้ำนี่ ตอนสมัยเก่านี่เขากินได้สามารถกินได้เนาะ สมัยเก่าเพิ่น เพิ่นบ่ได้ใช้สารเคมีบ่ได้ใช้ปุ๋ยใช้ยา ทุกมื้อนี้มีแต่สารเคมีเลย ก้อนเขาเขียวประมาณนี้มาโคกมานาเนี่ยบ่ต้องห่อน้ำมากิน การให้กินในทุ่งนาเลย เขาให้เป็นเด็กน้อย เขาที่ได้งาม ที่มือมันใส่สารเคมี ใส่สารเคมี มันไม่ได้สารเคมีก็ไม่ได้กิน ถามมึงเลย
มันไหนบ่อันนี้ เออ ปลาอีหยังปลาไหลหรือปลาจริงอะนะ
โอ้ปลาตัวงามพี่ตัวละ ตัวงามกูวันนี่พี่น้อง พุ่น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 
เจ้
ให้เบิ่งปลาให้เบิ่งปลา ปลาที่ตรงเป็นไงวะดิที่ด่างเป็นไงวะดิ นู่นปลาไหลก็มี แม่มันติดตายก็มีตัวนี้ไหม
โอ้ยมันตายเบิดแล้วมันนั่นเนาะ
ปลาไหลปลาไหล
มันตายตัวอ้วนมันเน่า
โอ้ยตายวะ ที่ยังมาคืนเข้ามายามตั้งแต่หกทุ่ม โอ้ยเทีย
เน่าเด้อ นี่งูตัวไหนวะงูตัวนั้นน่ะ
ปลาไหล
บ่แม่นงูนั่นน่ะ
เจ๊
เออ
ใจวะด้วย งู
อ่ะวางกันเนาะ
ตั้ง โอ้ยปลา มันติดแต่เมื่อคืนพี่น้องปลาเน่าหมดแล้ว ปลาซิวหน่อยเนาะ เพิ่นมายามหกทุ่ม เพราะว่าปลามันลงตลอด มันติดพอสามชั่วโมงก็ตายแล้ว เน่า หัวไหลหลูบตัวนี้ห้อยน้ำ ไหลจนหงาแปลนหมดเลย หมดคันเด้อพี่น้องยังหักเลย ตึงวัดเมื่อคืนมันเก่าแผ่ทำนะ หมดงามแดงหน่อยนะคัน นี่ทางนี้ครับพี่น้อง เพิ่งป่าแลนพุ่นเห็นป่าแลนเนาะ เออ ป่าตีน้ำตอตอตอนี่ป่านี่เนี่ย พุ่นอ่ะโอ้ยกระโดดใต้นี่นี่นี่ปะคอปะคอป่าลายแถวอ่ะโอ้ยจีคักที่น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 ี่จะป่าเลยนี่พุ่นอ่ะ เฮ้ยพุ่นอ่ะพี่น้อง ป่าแลนโอ้คักแถวอ่ะพุ่น
เออมันเป็นตรงเอาคนไทย
เออเดี๋ยวมายามเลยชั่วโมงมายามเลยพุ่นอ่ะมีแต่ป่าแลนเนี่ยนะเห็นปะ นั่นนะ พุ่นอ่ะ น้ำเผือกนี่มีแต่ป่า พุ่นอ่ะ อุ้ยอุ้ย ปลาอะไรครับ พุ่นอ่ะพี่น้อง
มันไปบ่
เห็นปะเห็นปะ นั่นน่ะมีแต่โตปลาตัวแลนนี่พุ่นอ่ะ นู่นน่ะ โอ้ปลาบ่อนมันยังวะหยาบหยาบหยาบอยู่
ปลาบ่อนที่เป็นปลาไหลปลาบืน
มันก็เป็นปลาอะไรปะนี่ ปลาลงเพื่อนนะ โอ้บ่ได้เห็นบรรยากาศวันนี้โดนแล้วพี่น้องปกติกันมีน้ำเขาปลาไหลปะนี่นะ ปุ่นเบื้องในตรงปุ่นนะไปเบื้องกันครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ถือกล้องไปส่องใกล้ๆกัน พี่น้องเห็นว่าป่านี่ตรงเป็นไง มันงามแดงกับพวกกันเลย เงาบ่ล้อปุ่นอ่ะตายก็มีหลายพวงลางอยู่มีแต่ป่าเลยพี่น้อง
ปลามันตายเนาะมันต้องย่าง
มายกกันเบิ้งยกกันเบิ้ง พุ่น พุ่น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  มีแต่ป่า โอ้มาจิตรงมันจะไหวมันจะขาดเบิดตัวคน กระซิบ
เยี่ยมเยี่ยม
มันเรื่องตักเอาพอมันได้หลาย
ไม่มีสมรูปมาตรงนี้
เอาเอาตัวไหนมาเอา
ปลาตายก็บอก ไปดอกมันอยู่ในน้ำ
ยกขึ้นไป เริ่มตะปูก็แขนมา
โอ้ยนอนางนอนางเสียงคนห้องหัวแซวกันมวนเสียงคนห้องหัวแซวกันมวนขบวนคือคืนงานเจ้าแต่งดองเห็นแต่น้องเข้าสู่เพียงควันตัดสัมพันธ์ทางกราบปีลงเพียงนี้สุขีมันได้สัมพันธ์มันแก่ในสายแน่นทรงอยู่สู่เจ้าพังมี
นี่เป็นหนักปะ โอ้ ยกขึ้นแล้ววะ
ส่วนว่าพี่สุดที่ทรมานนักละหันดวงใจเน่าในทงเฮา
น้ำไหลแห้งกว่าเขาสิวะ
เพียงเขาเอาคำขวัญห้องสั่งหัวจะพังความมังให้งานนางมุนมีส่วนว่าพี่มันคิดที่จนเด็ดสติเป็นเนื้อของนั่งของใจไว้
น้ำไหลแห้งหรอก
โอ้ยอ่ะ
เลยมาให้มันเหลือใจคมคืนเสียงสะอื้นจากไอ้ไว้พรได้ส่งไปขอแต่ได้ฝากส่งถึงนางขอไป
มันไหล พูดอ่ะ
มันเป็นของหรือเปล่า
ทางบรรเทาทุกข์ที่สายลมบางสุขเถิดนวลกลางเมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสกับรักใหม่เถิดเอ่ยที่
เนาะ
พูดอ่ะ
เสียงสะอื้นจะผู้ผิดหวังนางชามเชยตกเป็น
ฮะ พูดอะไรต้องเอาน้ำมันตักออก
เฉลยแอบมาร้องรำพัน
พูดอะไร หัวนักขึ้น
สุดจะบานเมื่อเห็นเขานั่งผูกคอต่อแขน
มึงพี่น้องครับ มาเห็นป่าครับวันนี้จ้ะ
โอ้น้อแฟนคงสุขแสนดูตื่นรู้ไหมน้อว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมส่งเสียงสะอื้นคำช
พูด มันหลอดไปแล้วว่ามัน แพ้พันเลย นี่
ตัวงามไม่ใช่ว่า
โย
ป่าตรงปากคอ
ตาย
เสียงเขา
ตาย
ว่ามาเยอะควันเอ้ยเหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า
เทเทเทมันกัน
หยดน้ำสังที่เขาหลังให้การดาที่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังหลังให้นาง
เทเลย โอ้ อะไรวะถุง
เออ
พูดอะไรตั้งเอาหรอกคุณตั้งเอาตั้งเอา
จงเป็นสุขเถิดเอ่ยจงสุขีเถิดนาง
คอยตั้งเอา
ทั้งตัวไอ้นั้นพอตายจากทุกทั้งตัวไอ้นั้นพอตายจากทุกเนื้อจะนั่งมองไงหัวใจเด่นตามสายโศกที่ไรมีแต่ผิดหวังที่มัดทั้งเพลงหักกับคนคนใดถึงจังใดกาสิทนอดกันบ่ขอมันใจห่วงตำรวมกี่กี่ทวนที่ทวนสมควรน้องผู้เดียวรักคือเกี้ยวแห้งเหี่ยวอับเศร้าเหงาผู้ว่าที่หลังจะดังใจนะคุณ
พูดอะ ตัวงามก็ตัวหมูหวานเอาแต่ว่าตาย
เอาเด้อสู่พี่ขอเป็นทางผ่านเอาเด้อสู่พี่ขอเป็นทางไปสำราญเถิดน้องพี่ขอห้องสมพรเสียงออดอ้อนจากพี่คนจริงฝากไปถึงคนสวยไว้เสียงมาสอน
ออก ใส่หมูหวานหมูหวาน หมูหวานปล่อยมันไป หมูหวานปล่อยมันไป
โชคดีนะบางอ่อนผู้ร่วมหมอนที่เธอหวัง ขอให้รัก
เอา
ของน้องจงยัง เสียงจะคุมบังสะอื้นสั่งจนฟันทีเจ้าสุขีส่วนที่นี้ต้องสังสวงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกกว้างเป็นสักขี หนึ่งผู้แพ้รักยอมตระหนักด้วยความหวังดีสลายแล้วชาตินี้บุญไม่มีก่อนนี้จากไกลใจดวงน้อยเป็นห้อยน้องพันใจดวงน้อยเป็นห้อยน้องพันน้ำประวันที่สั่งเอาความจำเก่าคืนมาสะอื่นมันบ่ซื่นดวงใจบ่มีไอ้ของรักเป็นผู้ของเฮาแท้ถึงบ่แรงและทางหาใด
ระวัง นี่ไม่เรื่อง ก็มาหาเกี่ยวก็เรากันไรหน่อยเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้สายทั้ง ยังไม่ตื่นตัว เอาใส่ก่อน ตัวใหญ่อยู่เนี่ยตัวนี้
นี่จะไปเห็นไอ้ป้อยข้างซ้าย โอ้ไปละ ถึงที่ซ้ายหาดูเสียไปกด ได้วะ หายข้าววะ หายข้าวเนาะ โอ้ยพี่น้องสุดยอดเลย นี่แหละธรรมชาตินี่ลินี่หรอ ปลาน้อย ให้บัง ได้คักวะ เดี๋ยวมูตัวนี้อย่าไปปล่อยอยู่ทั้งสาเนี่ยพี่น้องปลาเค็งหน่อย ปลาเค็งปลาหมอแม่ ทั้งฉีกกันเถอะหมูน้อยๆไปปล่อยนี่
อันนี้มันนี่ตัวใหญ่กว่ามือวานให้มันอย่างนี้
อืมเนี่ยอย่าไปปล่อยอย่าไปปล่อยลงนี่เลยนะตัวน้อยมันนี่
อันนี้ว่า
ปล่อยลงสาเทิงนี่อยู่บ่อยู่บ่ สุดยอดน้ำใสๆพี่น้องน้ำฝน ฝนปลามันดินตึ๊ดๆๆท้ายเบิ่งใกล้ๆนี่ปลามันตีกระแสทวนกระแสน้ำ น้ำไหลเนาะ ปลามันเห่าเข้ามา พูดอ่ะ ลูกเขาเป็นตัวง่ายซะเลยเนี่ยเอาบ่เบิดเลยพี่น้อง
เนาะ
โอ้โห ปลาเข็ง สุดยอดถ่ายรูปนี่เพียงถ่ายรูปโทรศัพท์ เหนื่อยกันเลย ออกกำลังกำลังกายของเรา นะ แล้วยักชั่วโมงสองชั่วโมงมาเอาไหมพี่น้องกี่ยำเบิดมือแล้วมั้งนี่ เอาไปเฮ็ดก่อนมั้งนี่มันเน่าแล้ว เฮ็ดปลาแดกปลาจ้อมนี่แหละปลาเจ้านี่แหละปลาหมูนี่แหละเพิ่นเฮ็ดอะ ปลาซิวน้อย
โอ้โห
พูดอะ เครื่องถุงวะ เมื่อวานบ่ได้หลายปานนี้เด้
เนี่ยช่วยยีไทยดู
ใช้ให้ได้ ฮะ นี่ล่ะอากาศฝนเพิ่นอ้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่ บ่โดนเนี่ยเมื่อวานจังซี่ตัวนี้ กลับบ้านบ่ทันนี่เปียกเลยนี่นี่ เออกันฝนมาอีกนี่คักกว่านี้อีกเด้นี่น้ำตรงนี่ขาดเลยนี่ เดี๋ยวขี่ยามจังไรครับพี่น้องถ่าจะข้าวก่อน
ตรงนั้นบ่ถือ
นี่แหละวิถีอีสานพี่น้องเอ้ย
พูดมันไปแล้วพูดเฮ้ยเพิ่นของไอเดียอยู่น่ะอ้วน
ม่วนซื่น กับวิถีชีวิตชาวบ้านการหาอยู่หากินแบบธรรมชาตินี่นี่ ในน้ำมีป่าในน้ำมีเขานี่ว่านี่เพิ่นว่าตามเพิ่นว่าที่เพิ่นว่านี่
ถ่าจะข้าวก่อน
คนเมืองคนกรุงเทพคน ต่างประเทศบ่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้เด้ ทางอีสานบ้านเฮามีเห็นแบบนี้นะ เฮ็ดก็ได้กินปลาก็ได้กินยามนี่ กันบ่ยึดติดอาหารที่เป็นตลาดนี่กินปลานี่ก็แล้วเลย เดือนทั้งเดือนปีทั้งปีบ่ได้ใช้เงินซื้ออาหารแม้แต่บาทเดียวก็ได้ หลังจากได้หลายที่เขาก็ไปแปรรูปเฮ็ดปลาจ้อมปลาเจ้าให้กินช่วง ที่มัน
ปลาแดก
บ่มีเนาะ ปลาล่าปลาแดกนี่ต้องขาด ต้องต้องมีต้องขาดบ่ได้เนาะ นี่ปลาจ้อมแต่ว่าหมดน้ำแดงได้หลายพี่น้องเนี่ย กัดเมื่อวานบ่ได้ถุงเท้ามาปะนี่โอ้ยคันเก่า เติ้งเบิด ว่าน้องปลาเห็นปลาแล่นมาตามธรรมชาติปลาติดน้ำไหมเนาะ ก็เอามันตัวน้อย ตัวน้อยต้องเอาพี่น้องเพราะว่า เอาบอกคนอื่นเพิ่นก็เอาตรงของ หน้าไฟหน้ามันลงไปข้างล่างเพิ่นก็ตรงอยู่พูน แต่ว่ามื้อนี้ก็เอาได้ตัวสดก็ปล่อยยังสาพุ่นหรอกสาเงินน้ำเต็มอยู่ เทิงพุ่น เพราะว่าจะสูบหน้าแรง
มันฉันกลับเลย
แล้วจะยกเสียกัน เบิ่งฝามันทอน้ำดีดีดี นี่ได้ปลาสดนะ
แหมเพราะมันทันขึ้นมาลุงหนวด
เขาเนี่ยนั่นน่ะ
ทีเดียว
ปวดลงคุณ โอ้บินคุยมดแดงต้นไหมนี่นั่นน่ะ
โอ้หางเลย
มดงามแดงไรดิ ของงามได้พี่น้องโอรัวยังสูงด้วยเนี่ยถ่วมหัวได้ลงไปนี่ หนึ่งกระแทน้าสูงด้วยเนี่ยขันลงไปอีกของเขายืนเนี่ยวันนี้นะเขาลงนี่ถ่วมหัวเนี่ยก็ลังเกี่ยวออกห่วงนี่ โอ้ยดอกหญ้าตัวนี้ไหม ไม่ทันออกหรอก เขาเอิ้นเขากำลังซุ่ม ปกติก็ยินด้วยความแข็งแรงแข็งแรงเนาะ น้ำมีเพราะเจ้าเจ้าแกนี่ไม่มาหลายปีแล้วเพราะอีสานนี่ แรงคักอยู่แรงหลายกว่ากว่าถ่วม ในรอบ ถึงแม้ว่าได้อยู่บ้านก็ ก็จะพอหูว่ามันมาน้ำระดับใดเนาะ บรรยากาศนี่ก็เห็นแต่โอ้ ถ้าเป็นเด็กน้อยก็ว่าอะไรนะบรรยากาศเมื่อวานที่มาเห็น น้ำไหลหลดกันแท่น้าเนาะเนี่ยคือน้ำในหลดกันแท่น้า บางพูนมันก็จะขาดอยู่นี่ ขาดทั้งทึง อ่าผู้ใดบ่เคยเห็นบรรยากาศทงไฮ่ทงนายามเช้าตรงป่า หากินแบบวิถีชาวบ้านนี่นะมาเบิ่งมื้อนี้แหละครับ ในช่อง VjitBlog ไทยใน YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ <laughs> ว่าหนักไปน้องต้องลาก
เบิ่งพ่อใหญ่กิจแล้วลากป่า
กระเทนาได้นี่เนี่ยกระเทนาได้นี่ไหมเนี่ย
แล้วลากป่า
กระเทนา
แล้วลากถุงป่าวะนี่แม่ โอ้ยพ่อมามาเลิกแท้